เดี๋ยวเรามาลง library ตัวหนึ่งนะครับ ก็อาจจะต้องติดตั้งชื่อว่า DeepFace นะผม มันเป็นตัว library ที่แบบติดตั้งเกี่ยวกับการ analyze ตัวใบหน้าต่างๆนะครับแต่ตอนนี้คือได้ติดตั้งไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ DeepFace มันก็จะทำการ analyze นะครับ เรามา analyze จากสิ่งหนึ่งที่อยู่ในรูปภาพก่อนแล้วกันใน image นะครับ มันจะมีตัวรูปผมหนึ่งรูป รูปนี้ รูปของนางแบบมาโก ร็อบบี้ยิ้มมี 2 รูป มี 2 รูปนะ แล้วเราจะลองมา analyze กันนะครับผม ผมสร้างไฟล์ข้างนอก 1 ไฟล์นะครับ ชื่อ analyze py ตัว a เล็กๆ py นะครับ การเรียกใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมใช้แค่ import ตัว library ขึ้นมานะครับผม ตัวนี้ library ที่ว่านี่คือ ใช้เอาตัวรูปภาพมาดึงแล้วกันเนาะ from ครับ DeepFace มันจะมาทันทีเลยนะครับ from DeepFace import DeepFace นะครับ DeepFace เป็น library นะครับ ดึงอะไรมาดีเอา face คำสั่ง face analyze face analysis ตัวแปรเป็นตัวแปร analysis ชื่อ face analysis นะครับ face analysis เป็นตัวแปรเท่ากับ DeepFace เป็น library DeepFace dot analyze นะครับ มันจะเมื่อกี้ขึ้นมาละ analyze นะครับ ไปเอาอะไรมาครับผม image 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 img path แล้วกัน img path แล้วกัน analyze image path แล้วกันครับผม เท่ากับ นี้แล้วกันนะครับ images นะครับ เอารูปผมก่อนแล้วกัน รูปนี้ รูปผมก่อนนะครับ เอามาไว้นะครับ image path มา analyze นะครับ เสร็จปุ๊บผมจะลอง print นะครับ print print เอาอะไรดี print สิ่งแรกเลยเอาแบบemotional emotional นะครับ face analysis emotional emotion emotion ก็คือเอา emotion มาใช้นะครับ เช็คก่อนไม่รู้พิมพ์อะไรถูกหรือเปล่านะครับ อาจจะพิมพ์ผิดนะครับ รันดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ ดูว่าอารมณ์ของรูปนี้เป็นยังไง deface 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 analyze ผมพิมพ์อะไรผิด analyze analyze อ๋อโทษที ตัว z ตัวนี้นะครับ รันตัว analyze หนึ่งรอบนะครับ กำลัง ดาวน์โหลดตัวโมเดล training นะครับ ข้างล่างดู library มันบอกแล้วว่าตอนนี้ analyze นะครับ angry 3.46 fear 79% happy 0เนี่ยธรรมชาติ 1 เดี๋ยวนะ รูปนี้นะฮะ รูปนี้นะครับ รูปนี้ มันบอกว่าประมาณนี้นะครับ รูปนี้ไม่เป็นไร ผมไปดูรูป Margot Robbie rename เปลี่ยนเป็นรูป Margot Robbie analyze ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะคืนค่าเป็น JSON นะครับ ค่าของ emotional มันจะคืนค่าเป็น JSON นะครับ แล้วก็ ลองหาคำสั่ง เพิ่มได้เนาะเดี๋ยวดูระหว่างที่พิมพ์ของ Margot ไป dominant emotion face analysis dominant ครับ dominant emotion ตอนนี้คือมันก็บอกว่าเนี่ยมันวิเคราะห์ละให้มันวิเคราะห์ predict มาเลยดีกว่าว่าตกลงเนี่ย มันจะเป็นค่าอะไรอย่างตอนนี้คือมันขึ้นอย่างเงี้ย angry เนี่ยมันก็ analyze มาเป็นค่าตัวแปร เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองมาดูซิสมมติถ้าเกิดเราใส่ การ prediction ไปเลยว่าค่าที่มันจะได้คือค่าอะไรลองรันอีกรอบหนึ่งนะครับผมมันก็จะรันตัว emotional มาเลยนะครับตัวนี้ เราสามารถเก็บเนี่ยemotional มันการประเมินผลปุ๊บมีอายุด้วยนะครับ gender นะครับ happy มันบอกไปเลยว่าสรุปคือรูปนี้ คือ happy ถ้ากลับไปเป็นรูปผมเหมือนเดิม ให้มันวิเคราะห์ไปเลยนะครับรูปผมเหมือนเดิมจะเป็นยังไงนะครับให้มันวิเคราะห์ไปเลยชัดเจนง่ายดี นะครับ มันก็รอมันนิดนึงนะครับรอมันนิดนึงemotional is get fear มันบอกว่ารูปนี้ของผมกำลังรู้สึกกลัวนะครับรูปนี้คือรูปที่ผมกำลังทำหน้ากลัว กำลังกังวลกำลังกลัวนี่คือแบบเอารูปภาพมาวิเคราะห์นะครับผมทีนี้ไอ้เจ้า ตัว DeepFace เนี่ยมันใช้กับ Database ได้อย่าง Database ตัวเนี้ยผมลอง review in Finder ผมเอารูปผมหลายๆรูปมาอยู่ในโฟลเดอร์ Database นี่คือรูปของผมหลายๆรูปนะครับ รูปหลายๆรูปยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมก็เอารูปของผมมาใส่หลายๆรูปหลายๆมุมนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ Database ครับเราจะใช้แบบไลฟ์สดและ stream นะครับ stream ผ่าน stream มัน back end ของ DeepFace เนี่ยมันใช้ back end ของ OpenCV เป็นหลักดังนั้นมันเลยไม่ต้องมารันคำสั่ง OpenCV เนาะนะดังนั้นก็เวลาเขียนคำสั่งเนี่ยเราแค่ใช้ชุด library ของ DeepFace นะครับมันจะเอา OpenCV มาทันที ทีนี้ผมจะให้มันจับภาพ webcam web camera นะครับ web camera เพื่อที่แบบจะให้มัน เหมือนกับแบบ จับ real time แล้วก็ detect ไปเลยว่าคนเนี้ยคือผมที่อยู่ใน database มันก็จะไป stream database ตรงนี้อ่ะผมลอง new ใหม่ไฟล์ใหม่ขึ้นมา real time py นะครับ real time py เนี่ยผมก็ทำเหมือนเดิม from นะครับ from deepface import DeepFace นะครับ คำสั่งง่ายๆเลยครับ ใช้คำสั่งนี้เลย deepface stream stream ปุ๊บ เอาอะไรมาครับผม ไปเอา database folder database มาโชว์นะครับ เอาโฟลเดอร์ database มาโชว์เลยนะครับ มันก็จะไป stream ในโฟลเดอร์ calling ตัวนี้นะครับ กดทำการ save นะครับ ตรงนี้นะฮะ save ไว้ก่อน 1 ทีนะครับผม ตรงนี้ run เลยครับ ผม run เลยนะ run ปุ๊บมันจะบอกนะครับผม มันจะจัดเรื่องของ UI ให้เราทันทีเลยนะครับ มันจะเปิด backend is OpenCV เห็นไหมตัวนี้ backend is OpenCV นะครับปุ๊บเห็นไหม ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่ามันกำลัง emotional model load นะครับ edge model load ทุกอย่างโหลด เอารูปภาพมา analyze ทุกรูป 5 รูปนะครับ มันจะขึ้นเป็น library โชว์หน้าจอเราขึ้นมานะครับ แค่เขียนคำสั่ง 1คำสั่งนะครับผม มันจะดึงมาหมดเลยนะครับ เปิด library ขึ้นมานะครับ run นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำหน้าเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ รูป natural ทำยิ้ม happy โผล่ขึ้นมาเลยนะครับผมโอเค ก็น่าจะเป็น library หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในการที่แบบทำอะไรยากๆนะครับผมก็ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเรียลไทม์มาก เพราะเนื่องจากโมเดลทั้งหมดมันอยู่บนตัวออนไลน์นะครับผมตรงนี้นะครับ terminate ก่อนนะครับผมโอเค น่าจะหมดแล้วครับวันนี้